คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยไม่ใช่แค่ความสนุกสนานสาดน้ำประแป้งกันแต่เพียงอย่างเดียวเพราะว่าจะเป็นวันผู้สูงอายุ
ครับ ครับผม อา วันปีใหม่ไทยอาครับ
วันครอบครัวด้วยใช่ไหมเราก็ต้องนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใครเดินทางกลับภูมิลำเนาไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ส่งข้อความมาคุยกันเพจ Facebook นะคะ
ครับ นี่
เก้า เอ็ม คอท
ไทยแลนด์
คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้หรือเปล่าน้องเต๋อเห็นไหมแชร์อยู่ในโลกออนไลน์
ครับ
คนเห็นภาพแล้วอุ้ยสงสารคุณยายท่านนี้มากเลย
อืมครับ
ไปนั่งอยู่คนเดียว
ครับ
ริมถนนเหมือนรอให้ลูกให้หลานมาเยี่ยมในช่วงสงกรานต์คุณผู้ชมลองไปดูภาพกันก่อนค่ะ
เออ ครับ
นี่นะคะเอาเก้าอี้มาวางแล้วนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้เลย
เออ
คลิปนี้นะคะโพสต์อยู่ใน TikTok ค่ะคนที่โพสต์เป็นเพื่อนบ้านของคุณยาย
ครับ
โพสต์ภาพนี้แล้วก็มีข้อความว่าลูกหลานไม่มีใครมาหายายเลย
อืม
ยายอยู่คนเดียว
ครับ
เราคนข้างบ้านสงสาร มีอะไรก็ซื้อมาฝากยายแกน่าสงสารมากนะตื่นเช้ามาสูดอากาศเห็นยายมานั่งแบบเนี้ยรอลูกหลาน
เออ
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่ารอคนกลับบ้านสงสารคนรอกินข้าว โอ้โหหลายคนได้เห็นโพสต์นี้นะคะมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแน่นอนเห็นภาพก็ต้องสงสารคุณยายเนาะแล้วก็คอมเมนต์ไปขอบคุณเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือคุณยายมาโดยตลอดนะคะหลายคนก็เลยสงสัยว่าไม่มีลูกหลานมาหาแกเลยเหรอนี่ สุดท้ายเจ้าของโพสต์มาตอบค่ะ
อ้อ
ว่า
ครับ
ลูกหลานแกมานะ
อา
มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลย
อา อ๋อ คือมาแล้วกลับเลย
คือไม่ได้มานอนค้างไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
สุดท้ายเราก็ตามเรื่องให้ว่าแล้วยังไงต่อคุณยายชื่ออะไรลูกหลานมาเยี่ยมแป๊บเดียวแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม
คุณยายท่านนี้นะคะชื่อคุณยายละอองอายุตั้งเก้าสิบเอ็ดแล้ว
ครับ
แต่แกก็ยังอย่างน้อยแกก็ยังแข็งแรงเนาะ
เออ
อายุเก้าสิบเอ็ดนะคะอยู่ที่ปราจีนบุรี
ครับ
มีลูกตั้งเจ็ดคนแน่
โอ้โฮ
คุณยายบอกว่าวันนั้นยายมารอลูกหลานจริงๆ
เออ
รอให้ลูกหลานมาเยี่ยมแต่ก็ไม่มีใครมาเหมือนเขามาเขาก็กลับบ้านเขาก็คือข้างๆบ้านคุณยายก็เป็นแบบเหมือนบ้านญาติๆอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะคือมาหายายแล้วก็กลับบ้านตัวเอง
เออ ครับๆอืม
มาแค่แป๊บๆไม่มีใครมาอยู่ด้วย
อืม ครับ
คือมารอจนสายๆเลยจนร้อนน่ะ
เออ
รอจนร้อนนั่งรอริมถนนไม่ไหวกลับเข้าบ้าน
โอ้โฮ ครับ
ยายก็เลยฝากบอกว่าอยากให้พายายไปหาหมอหน่อยแต่ลูกหลานก็ไม่พายายไปเลยเขาไม่มีเวลาเขาทำงานกัน
อ๋อ ครับ
ยายก็เสียใจนะกับคำตอบของลูกหลานที่บอกไม่มีเวลามัวแต่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสียใจจนไม่รู้จะยังไง ก็ไม่รู้ลูกหลานจะกลับเมื่อไหร่ยังไงอยากให้ยายตายไปหรืออย่างไรทำไมไม่ช่วยพายายไปหาหมอ
โอ้โฮ
ยายบอกว่ายายอายุเก้าสิบกว่าแล้วก็อยากจะให้ลูกหลานอยู่ใกล้ชิดนะเนาะเราเข้าใจเนาะความรู้สึก
ครับ
ผู้สูงวัยอ่ะความสุขของเขาก็คือได้เห็นลูกเห็นหลานเติบโตอย่างมีความสุขแล้วก็มาอยู่ใกล้ชิดนะคะ
อืม ครับ แล้วคุณยายมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
อื
ที่อยากจะให้ลูกพาไปหาหมอ
ม
แล้วไม่มีใครพาไปหาหมอ แล้วลูกเนี่ย เจ็ด คนนะครับ
ใช่ลูกเจ็ดคน
เออ พอบอกว่าลูก
อืม
เจ็ด คนปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึก โอ้โฮ ใจแป้วมากเลย
ใช่เหมือนที่บอกว่าคุณแม่คนเดียวเลี้ยงลูกกี่คนก็ได้อะแต่ลูกโอ้โหเจ็ดคนสิบคนบางทีเลี้ยงแม่คนเดียวยังไม่ได้เลย
เออ ครับ เออ
แล้วคุณยายแกแบบอย่างน้อยๆอะมิวก็มองว่าคุณยายแกยังมีแรงไง
ครับๆเออ
อ่าลากเก้าอี้ไปไปนั่งอยู่ได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คนอายุขนาดเนี้ย
ครับ
มันก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บบ้างแหละตามวัย
ครับเออ
ดังนั้นก็ต้องก็ต้องดูแลแกใกล้ชิดกว่านี้ไหมใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ต่อว่าลูกหลานนะเผื่อจะมีอะไรที่จะบอกว่าเออเราไปดูแล้ว
ครับ อืม ครับ
พาแกไปหาหมอแล้วก็ก็ก็บอกเราได้นะ
อาเขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะค่รับ
ใช่ใช
เออ
อ๋ออ่ะเป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะ
อ้าว ครับ เป็นกำลังใจให้คุณยายละอองนะครับผม อ้าว ข่าวนี้ครับ ข่าวนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เกิดขึ้นบ่อยในช่วงสงกรานต์นะครับและอันนี้ยังต้องเตือน
ทุกปี ใช่
เพราะอย่างที่บอกว่าวันไหลยังมี สงกรานต์ยังมีในหลายพื้นที่นะครับ เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยจะเจอเยอะกับเหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสยองขวัญมากนะครับ ก็คือเหตุการณ์รองเท้ากินคน รองเท้ากินคนเป็นยังไงฮะ รองเท้ากินคนก็คือการที่คุณใส่รองเท้าแตะไปเล่นน้ำแล้วเท้าหลุดออกไป
ปรื๊ดเข้าไปอย่างนี้เลย
รองเท้าแตะกินข้อคุณขุนมา นั่นแหละเขาเรียกว่าปรากฏการณ์รองเท้ากินคน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องขำนะครับ เพราะว่ามีคุณหมอมาเตือนฮะ <laughs> ไปดูภาพครับ รองเท้ากินคนเป็นยังไง นี่ฮะ ช่วงสงกรานต์แบบนี้นะครับผม ใครที่ใส่รองเท้าแตะออกไปเล่นสงกรานต์เนี่ยจะเจอกันบ่อยเลยกับเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่าปรากฏการณ์รองเท้ากินคนแบบนี้นะครับผม
มันเรียกเรียกว่ารองเท้ากินคนจริงๆใช่ไหม
<laughs> เป็นปรากฏการณ์เขาเป็นไวรัลเลยพี่
อ๋อเหรอ
ผมว่าน่าจะมีแฮชแท็กรองเท้ากินคนเลยล่ะ
ชื่อมันน่ากลัวมากอะน้องเต๋อ
เออ รองเท้ากินคนนะฮะ จะเห็นกันบ่อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ใครเห็นเนี่ยก็อดขำไม่ได้นะครับผม เพราะว่าหลายคนก็ช่วย หลายคนก็บอกว่ารองเท้าบางยี่ห้อเนี่ย คือมันก็นะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่ามันก็เป็นรองเท้าแบบที่เป็น slipper ก็คือใส่รองเท้าแล้วก็สอดเข้าไป พอโดนน้ำไปปุ๊บมันก็ยืด ยืดเสร็จ
เนี่ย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 
เนี่ย คือถ้าสบายหน่อยก็เอาเดินไปทั้งอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยมันขึ้นไปถึงหน้าแข้งเลยอะ
เออ บางคนก็บอกว่า อ้าว ช่วยกัน ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่ง คือเป็นเรื่องใหญ่มาก คือบอกให้ทุกคนออกจากพื้นที่ กันไม่ให้คนเนี่ยหมดสติ เพราะว่าต้องการที่จะช่วยเอารองเท้าที่กินขาคนเนี่ยออก
ไม่แต่ผู้ประสบเหตุ ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่จะขำนะ
ครับ
จะหัวเราะตัวเองด้วยแล้วเพื่อนๆก็หัวเราะด้วยอย่างเงี้ย
เออ นะฮะพอรองเท้าเข้าไปในข้อแล้วอ่ะแน่นอนว่ามันเอาออกยากแน่นอนนะครับผมเออ
เออเนี่ยยาก ดูสิ ดึงก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ได้
นี่ จริงๆจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วนี่ก็มีข่าวถึงขั้นว่าพี่กู้ภัยเนี่ยต้องมาช่วย
เหรอ
เอารองเท้าออกให้เลย
จริงว่า
นะฮะซึ่งพี่กู้ภัยใช้วิธีการตัดเลยนะฮะในกรณี
ตัดรองเท้าก็ง่ายดี
ตัดรองเท้าก็ง่ายดีแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าบางทีเดี๋ยวนี้รองเท้าแตะเนี่ยบางทีราคามันก็ค่อนข้างสูง
อ้าวถ้าถ้าดึงออกใส่อีกมันก็กินเท้ากินเราอีกป่ะ
นะฮะ นั่นสิฮะเขาถึงได้เตือนว่าถ้าจะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยไม่ควรจะใส่รองเท้าแตะแบบที่มันเป็นรองเท้าแตะแบบสอดธรรมดาควรจะแบบเป็นมีเชือกหรือว่าเป็นรองเท้าที่มันหุ้มหน้าขาอะไรแบบนี้ดีกว่า
อ่า ให้มันรัดส้นรัดให้มันแบบ
ครับ
แน่นหนาหน่อย
นะฮะอ้าวมีคุณหมอออกมาเตือนเรื่องกรณีรองเท้ากินคนเนี่ยนะฮะนายแพทย์ภัทรจุลศิรินะครับศัลยแพทย์กระดูกและข้อเจ้าของเพจกระดูกและข้อบายหมอหมอพัฒนะครับเขาแนะนำวิธีป้องกันว่าหนึ่งก็คือควรใส่รองเท้าที่มีสายรัดนะฮะหรือว่ารองเท้าแบบหัวปิดสองคือถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้นั่งลงยกขาข้างที่มีรองเท้าติดอยู่เนี่ยนะครับขึ้นสักหนึ่งนาทีเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลกลับลงมาที่ลำตัวลดอาการบวมของขาแล้วค่อยๆถอดออกเพราะว่าเวลาที่เลือดมันไหลลงไปกองอยู่ที่เท้าเท้าบวมปุ๊บเนี่ยจะถอดรองเท้าแตะออกมันก็ถอดยาก
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
สามครับถ้าเอาไม่ออกจริงๆอันนี้ก็ต้องอย่างที่บอกพึ่งกรรไกรครับตัดเลยอย่าพึ่งแบบพยายามดึงออกเพราะว่าถ้าพยายามดึงออกเนี่ยมันอาจจะเกิดแผลแล้วก็เกิดการติดเชื้อได้นะฮะ
โอ้โหถึงขั้นคุณหมอต้องออกมาเตือนเลยแต่คลิปนี้พี่มิวสงสัยว่าเดินขนาดไหนมันลื่นล้มอีท่าไหนรองเท้ามันกินไปถึงหน้าแข้งเกือบถึงเข่านะ
ครับ นะฮะเออ
เออ มันขึ้นไปแบบ
แล้ว คือแล้วรองเท้าต้องบอกว่ารองเท้าแตะเดี๋ยวนี้คือโฟมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากโฟมแล้วมันก็จะมีโฟมแบบหลายๆวัสดุใช่ไหมฮะหลายๆวัสดุโฟมที่ลื่นบ้างไม่ลื่นบ้างแต่ส่วนมากก็จะลื่นเลยนะฮะซึ่งยิ่งบางยี่ห้อราคาเนี่ยมันคู่หนึ่งมันเป็นหลักพันนะพี่
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า
จะตัด
เลยไม่ไม่อยากตัดทิ้งเนาะ
จะตัดทิ้งมันก็เสียดายใช่ไหมฮะบางคนก็ใช้สบู่บางคนก็ทำตามวิธีที่คุณหมอบอกแล้วกันก็ยกนอนเอาเท้าชี้ฟ้าสักให้เลือดมันไหลลงมาข้างล่างเท้าจะได้ไม่บวมแล้วก็ดึงออกหรืออย่างน้อยหาสบู่แล้วกัน
อืม อ่าใช่ให้มันลื่นๆใช่ไหมคะ
ครับเอาน้ำสบู่
อ่า
นะชโลมชโลมหน่อยแล้วก็ดึงออก
ใครประสบเหตุการณ์แบบนี้บ้างคะช่วงสงกรานต์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงรองเท้ากินคน
ครับ เออ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะช่วงสงกรานต์นะครับจริงๆเนี่ยผู้ใหญ่เองเนี่ยเวลารดน้ำต้นไม้ในบ้านแล้วใส่รองเท้าแตะออกไปก็เท้าเปียกน้ำแล้วเดินต่อพอเดินต่อลื่นเสร็จปุ๊บรองเท้ากินคนก็มาเหมือนกัน
อืม อืม ลื่น ใช่แล้วต้องระวังล้มไงผู้หลักผู้ใหญ่ล้มทีนึงแย่เลยนะคะ
ครับ อ่าใช่ นะฮะ
อ่ะนี่ค่ะ อ่ะ
เหตุการณ์รองเท้ากินคนครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ตกใจเลยชื่อเรื่อง
นะเปิดเปิดซะน่ากลัวเลยไหมฮะ
เออรองเท้ากินคน
เออ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นปรากฏการณ์ที่ป้ายรถเมล์คือเวลาเราไปขึ้นรถเมล์เนาะบางทีเส้นทางเปลี่ยนสายรถเมล์เปลี่ยนหรือบางทีเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ต้องไปยืนดูบางทีเขาก็ไม่รู้
ครับ ครับครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่รู้ใครไปแก้ให้ไปอัปเดตข้อมูลที่ป้ายรถเมล์คลิปนี้ค่ะภาพนี้คนบอกว่าประชาชนไปช่วยอัปเดตข้อมูลกันเองเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาช่วยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพก่อนดีกว่าค่ะนี่มาขีดค่าว่าอาล่าสุดสายนี้ไม่ได้ผ่านตรงนี้แล้วนะกากบาททิ้งเลย
โอ้ อ้าว อันนี้ตอนแรกถ้าไม่ไม่เห็นป้ายข้างบนว่าเป็นป้ายการจราจรนี่ผมเข้าใจไปทางอื่นนะฮะ
อ่ะ อันนี้ป้ายตรงรถเมล์ค่ะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายเส้นทางไหนบ้างที่เขาไม่ผ่านและก็มากากบาททับไปเลยว่าเขาไม่ผ่านแล้วนะ
อ้อ
ไม่ได้มาตรงนี้แล้วนะมีปากกาขีดเขียนอัปเดตข้อมูลให้หมดเลยคนสงสัยค่ะ
ครับ
ใครมาอัปเดตข้อมูลประชาชนช่วยกันเองหรือเปล่ามาอัปเดตข้อมูลกันเองหรือเปล่าคนแชร์กันเยอะมากนะคะโอ้โหซึ่งถ้าเป็นประชาชนมาอัปเดตกันเองคำถามมันก็ย้อนกลับไปว่าแล้วเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำไมคุณไม่มาอัปเดตให้ประชาชนล่ะ
อ้อ
นักท่องเที่ยวหรือคนที่ไม่ได้ขึ้นรถเมล์บ่อยๆแล้วเขาจำเป็นต้องขึ้นรถเมล์เขาก็งงแย่สิบางทีมายืนรอรอเป็นครึ่งวัน
ครับ เออ ครับ
ไม่วิ่งผ่านตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ทำยังไงอ่ะนี่เนี่ยอย่างบางสายเขาไปกากบาททับก็คือไม่วิ่งแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ ๆ
ถ้าถ้าเราไม่รู้แล้วประชาชนไม่มาช่วยแก้ให้ก็ยืนรอไปสิน้องเต๋อไม่มาสักทีอย่างเงี้ยเหรอ
เออ นั่นสิครับ
หรือถ้าเจ้าหน้าที่เป็นคนมาอัปเดตให้เอง
ครับ
แล้วทำไมใช้วิธีอัปเดตแบบนี้มาขีดค่าง่ายๆเงี้ยเลยเหรอไม่แก้ให้มันเออดูดีเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้เหรอ
โอ้ เออ แต่วันนี้ที่ผมก็มองไปอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะพี่
อ่า
คือ คือใน ในกรณีที่ทางการเองหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมาอัปเดตข้อมูลเรื่องของการเดินรถ รถเมล์เองเนี่ยนะฮะ คือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ถูกเขา เขาเขียนหรือว่าขีดทับเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมัน มันมีการตรวจสอบหรือว่ามีการเช็คจริงๆว่ามันหยุดเดินรถจริงๆหรือเปล่า
หรือคนมาขีดเขียนเล่นใช่ไหมอ่าก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้ามันเป็นคนมือบอลล่ะ เรื่องนี้จริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เมื่อเห็นภาพนี้แล้วผมคิดว่าควรจะไปรีเช็คนะฮะ แล้วก็กลับไปทำป้ายใหม่เพื่อบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาขีดค่าเนี่ยมันยกเลิกไปแล้วจริงๆ รถเมล์สายนี้ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้แล้วจริงๆ เพื่อจะเป็นการตรวจสอบครั้งอีกเอ่อ
ใช่ใช่เพราะก็เป็นไปได้ว่าคนมือบอลไปขีดเขียนเล่นๆมันก็มี
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วตรงอื่นมีอีกไหมคะหรือว่ามีแค่ป้ายรถเมล์ตรงนี้ที่เดียวอ่ะใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงแต่สุดท้ายก็ฝากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูให้นิดนึงเพราะตอนนี้
อ่า ครับ อืม
แชร์กันว่อนเน็ตเลย
ว่อนเน็ตเลยนะฮะอ๋อ
<laughs> ว่อนเน็ตจริงๆและเอาจริงนะเจ้าหน้าที่โดนตำหนินะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ออกมาชี้แจงว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ต้องออกมาชี้แจงนะครับ แล้วไปกลับไปตรวจเช็คด้วยว่าที่เขามาขีดค่าเนี่ยตกลงเนี่ยเขาหยุดเดินรถจริงๆหรือเปล่า
อืม
โอ
เออ้เออจริงนะคะก็แบบอ่ะไปตรวจสอบให้หน่อย
ครับ นะจริงๆมันก็มองได้หลายมุมเนาะ
ใช่ใช่อ่ะเราต้องพักแล้วเหรอ
ครับอ่ะไปเบรกกันสักครู่ฮะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์มาฝากคุณผู้ชมอยู่ใน
<laughs> ค่ะ
ZAAB TODAY ครับ